สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีนะครับ รัฐบาลเดินหน้าโครงการ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับสำหรับวันนี้จะมาแจ้งข่าวดี รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้พิการนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคม จะเร่งฝึกอาชีพให้แก่ผู้พิการ ให้ผู้พิการมีอาชีพที่ยืนยันต่อไปในอนาคตได้นะครับ และมีอาชีพให้กับตัวเอง และเงิน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือน ใครจะได้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังต่อไปนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ดูแลคนพิการ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตัวนี้ด้วยนะครับ รับเงินคนที่ดูแลคนพิการครับ สามพัน ต่อคนต่อเดือนนะครับ ถ้าผมดูข่าวมาไม่ผิดก็น่าจะประมาณเร็วๆนี้นะครับ สำหรับผู้พิการที่คนดูแลเสียชีวิตเนื่องจากโควิด สิบเก้า และทำให้ผู้พิการขาดคนดูแลเป็นจำนวนมาก และทางกระทรวงพัฒนาสังคมได้เล็งเห็นจึงได้ริเริ่มตั้งโครงการนี้ขึ้นมา และหาครอบครัวผู้ที่จะมาอุปการะผู้พิการ เพื่อจะมาเป็นครอบครัวทดแทนให้ผู้พิการ และจะทดลองทำเร็วๆนี้นะครับ หรือเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์คนพิการนะครับ และครอบครัวที่อุปการะละไปนั้นก็จะได้รับเงิน สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนไปด้วย นี่ก็คือข่าวดีที่ผมจะมาแจ้งนะครับ วันนี้ผมขอแจ้งประมาณนี้ก่อน รอดูข่าวเร็วๆนี้นะครับว่าจะ